รีในวันนี้ยังคงติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์ทางจิตกันอยู่นะคะ ซึ่งเราจะมาติดตามในวันนี้เป็นตอนที่เราจะดูเรื่องของการตรวจสภาพร่างกายที่ใช้ลูกดิ่งหรือว่าเพนดูรั่มเป็นการตรวจนะคะ แล้วก็ใช้หลักการที่ว่าใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้า รวมไปถึงใช้พลังจิตของผู้บำบัดเองด้วยมาผสมผสานแล้วก็ตรวจสภาพร่างกายของตนเอง ไปติดตามรายงานจากคุณกุลชาตั้งมหาสุขค่ะ
ค่ะ
มือเย็นๆก็จะง่วงๆเพลียๆ
อาจารย์ณิชาพัฒน์ ธาดาธนากรใช้ลูกดิ่งหรือเพนดูรั่มประเมินสภาวะสุขภาพในแบบฉบับที่อาจารย์เรียกว่าสุขภาพดีสี่มิติ กายกรรมจิตพลัง ลูกดิ่งหินเจรไนด้านบนครอบด้วยแผ่นโลหะบางๆทำด้วยเงินหรือทอง มีห่วงสำหรับสายร้อยเส้นเล็กๆ เมื่อจับสายยกขึ้นลูกดิ่งจะห้อย โดยเอาปลายแหลมชี้ลง เพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะต่างๆ โดยตรวจตามนิ้วมือ นิ้วโป้งเป็นเรื่องของปอด ลำไส้ใหญ่ นิ้วชี้เป็นเรื่องของกระเพาะอาหาร ม้าม นิ้วกลางเป็นเรื่องของหัวใจ เยื่อหุ้มหัวใจ ลำไส้เล็ก นิ้วนางเป็นเรื่องของถุงน้ำดีตับ และนิ้วก้อยเป็นจุดของไตและกระเพาะปัสสาวะ อาจารย์ณิชาพัฒน์อธิบายว่าลูกดิ่งทำงานด้วยหลักการอาศัยสนามแม่เหล็กโลก เชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็กในร่างกายมนุษย์ ที่ปลายลูกดิ่งจะมีประจุไฟฟ้าลบ จึงอาศัยหลักการดูดหรือผลักระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ รวมทั้งการโปรแกรมการใช้งานของลูกดิ่งด้วยพลังจิต โดยอาจารย์ใช้การตั้งคำถามว่าใช่หรือไม่
แล้วก็เพนดูรั่มเนี่ยทำงานยังไงเนี่ยนะคะก็คือเพนดูรั่มก็คือ เขาก็จะถ้าเป็นหินเป็นอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะมีพลังงานในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะก็คือสามารถที่จะช่วยคนที่ใช้เพนดูรั่มผู้ใช้เนี่ยนะคะก็คือผู้ใช้เนี่ยเราก็จะใช้พลังงานหรือควอนตัมเนี่ยนะคะควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยนะคะในการที่จะทำให้ไปตรวจพลังงานในร่างกายหรือชี่ในร่างกายของคนไข้ซึ่งมันก็ไม่ค่อยยุ่งยากอะไรธรรมดาทั่วไปจะเป็นการตั้งคำถามนะคะเพราะเพนดูรั่มเนี่ยเราโปรแกรมในเรื่องของเขา say yes say no ใช่ไหมหรือว่าโปรแกรมว่าถ้าใช่ให้แกว่งถ้าไม่ใช่ให้นิ่งนะคะ การใช้เพนดูรั่มเนี่ยใช้กันมานานนะคะเป็น 8,000 ปีเท่าที่มีหลักฐาน
โจฮาน ริทเทอร์ บิดาแห่งวงการเคมีศาสตร์ใช้เพนดูรั่มประกอบการทดลองมากมาย พิสูจน์ว่าในเพนดูรั่มช่วยหาคำตอบหลายอย่าง โดยการสื่อสารกับพลังงานหรือจิต เมื่อประเมินสภาวะสุขภาพด้วยเพนดูรั่มแล้ว การบำบัดของอาจารย์ณิชาพัฒน์จะผสมผสานการแพทย์แผนปัจจุบันร่วมกับการแพทย์แผนจีน รวมทั้งความรู้จากพระไตรปิฎกแบบสี่มิติ คือกายกรรมจิตพลัง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกัน
นะคะก็คือจิตเนี่ยมันจะมีผลต่อร่างกายมากๆเลยนะคะก็คือถ้าจิตที่ขี้ตกใจเห็นไหมคะก็มีผลต่อไตนะคะกระเพาะปัสสาวะถ้าเป็นคนที่ขี้น้อยใจก็จะมีผลต่อปอดนะคะถ้าเป็นคนที่ตื่นเต้นง่ายก็จะมีผลต่อหัวใจหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเครียดก็จะมีผลต่อม้ามนะหรือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจิตเนี่ยนะคะก็ไม่ยุ่งยากอะไรเหมือนกัน คือถ้าจิตเนี่ยเราก็คือแค่ฝึกจิตให้เป็นสมาธินะคะก็จะทำให้จิตเรานิ่งๆนะคะไม่ขึ้นไม่ลงมากเกินไปนะคะถ้าไม่ขึ้นไม่ลงมากเกินไปสุขภาพเราก็จะดีโดยพื้นฐาน นะคะถ้าจิตที่ขึ้นลงมากเกินไปมันก็จะทำให้ทุกระบบในร่างกายเนี่ยค่อนข้างเครียด
นาฬิกาชีวิตก็ถูกนำมาใช้ในการบำบัดด้วย หลักการว่าช่วงเวลา 24 ชั่วโมง ภายในร่างกายมนุษย์จะมีการไหลเวียนของพลังชีวิต ผ่านอวัยวะภายในร่างกาย โดยแต่ละอวัยวะจะใช้เวลา 2 ชั่วโมง ทั้งหมดมี 12 อวัยวะ รวม 24 ชั่วโมง ถ้าเราดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ เช่นช่วงเวลาระหว่าง 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกากระเพาะอาหารจะทำงานควรรับประทานอาหารเช้า ไม่เช่นนั้นจะทำให้กระเพาะอาหารอ่อนแอ ส่งผลให้ตัดสินใจช้า ขาไม่มีแรง และช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา หากใครง่วงนอน แสดงว่าเตรียมจะอ้วน เพราะช่วงนี้ม้ามทำงาน แต่ถ้าเคลื่อนไหวร่างกายใช้ความคิด ก็จะช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้ ชาญชัยพงษ์ประหลัดถ่ายภาพ กุลชาตั้งมหาสุข TNN 24 รายงาน